หลังจากการทำเลสิกหรือ Relex SMILE หรือแม้แต่ PRK ก็ตาม เป็นที่ทราบกันเลยค่ะว่าสายตาของคุณน่ะจะไม่นิ่งคงที่เท่าเดิมตลอดไปนะคะด้วยเวลาผ่านไปนะคะไม่ว่าจะ 5 ปี 6 ปี 7 ปี การันตีได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในยุคนี้ที่จอมามีบทบาทในการใช้ชีวิตของพวกเรามากเหลือเกิน โทรศัพท์มือถือกลายเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญที่เราพร้อมที่จะเอามาแล้วก็ใช้ได้ตลอดเวลา ก็จะทำให้เราเกิดการจ้องเพ่งตลอดเวลาทำให้สายตานั้นมีการเปลี่ยนแปลง และแน่นอนค่ะในคนที่ทำเลสิกมาเป็นเวลานาน หรือว่าหมอที่ทำ refractive surgery มาเป็นเวลานานๆ ย่อมเจอคนไข้ที่มาพบกันอีกครั้งหนึ่งหลัง 5 6 7 ปีขึ้นไป และมีสายตาเปลี่ยนแปลง และบอกว่าคุณหมอเราสามารถเติมเลเซอร์ได้หรือเปล่านะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลย แต่คำตอบนั้นเนี่ยก็ละเอียดมากๆเลยนะคะว่าเราจะเติมเลเซอร์ได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นคุณอายุเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ขึ้นกับว่าค่าสายตาเป็นอย่างไร ถ้าสายตาสั้นเยอะมาก และมีกระจกตายังเหลือหนาเพียงพอที่เจียระไนแล้วจะเกิดความปลอดภัยในการเติมนั้นไม่ยากอะไรเลยในทุกวิธีนะคะ ถ้าเป็น SMILE ก็เติมโดยการขยายแผล ที่เรียกว่า Circle หรือทำเป็น PRK on top ตัว SMILE เดิมก็ได้ ถ้าเป็น Femto ก็ยก flap ขึ้น แล้วก็เจียระไนเพิ่ม ถ้าเป็น SBK ก็ยก flap ขึ้นเช่นกัน และเจียระไนเพิ่มเช่นกัน แล้วมีไหมที่ไม่ต้องเติม ถ้ากระจกตาไม่พอเราไม่เติมเราให้ใช้แว่น แต่ก็มีบางกลุ่มค่ะ ที่สายตาสั้นน้อยๆ บางคนมีประโยชน์ เช่นถ้าคุณอายุใกล้ 40 ปี ซึ่งเมื่อมีสั้นน้อยๆแล้ว ภาวะสายตาสั้นนั้นดูไกลไม่ได้ลำบากมาก แต่ดูใกล้สายตาสั้นมาช่วยตัดกับยาวที่เป็นยาวตามอายุได้ บางครั้งคนกลุ่มนี้หมอตุลก็จะบอกว่าไม่เติมดีกว่า เก็บความสั้นน้อยๆนั้นให้เกิดประโยชน์ แล้วเราค่อยปิดจุดรั่วในกรณีที่เราเห็นไม่ชัด ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขับรถกลางคืน แล้วก็หันมาใช้แว่นขับรถกลางคืน อันนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเจียระไนกระจกตาเรา 100% ในทุกเคส กรณีที่มีสายตาสั้นขึ้น ถ้าสายตาสั้นนั้นยังคงมีประโยชน์อยู่ เราเก็บไว้นะคะ เราพยายามมองประโยชน์จากสายตาสั้นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆค่ะ สรุปค่ะ การทำเลสิกมาเป็นเวลานานมีการเปลี่ยนแปลงได้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่การจะเติมนั้นขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลานั้นค่าสายตาเท่าไหร่ และเราอายุเท่าไหร่กระจกตาหนาเพียงพอที่เติมแล้วปลอดภัยหรือไม่ และการเก็บสายตาสั้นนั้นไว้มีประโยชน์หรือไม่ ถ้ามีประโยชน์ไม่เติมดีกว่านะคะ